สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก RC ทุกท่านผมพล N3F นะครับ วันนี้นะครับเราจะเริ่มงานนะครับผมอันนี้เป็นลำ ของพี่วชิระนะครับลำที่3นะครับพี่วชิระมาให้ทำ3ลำนะครับผม ลำนี้ สองลำแรกเนี่ยซ่อมได้นะครับเป็นงานโฟมฉีดนะครับผมเป็นอะไรไม่เยอะมากมายนะครับผม และลำโฟมฉีดซ่อมง่ายแต่ลำนี้เป็นงานทำมือนะครับ พวกโครงสร้างตัวลำแล้วก็โครงสร้างปีกแตกเสียรูปนะครับผม เดี๋ยวเราจะต้องทำการเปลี่ยนตัวลำแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมจะต้องย้าย ชุดไฟออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะต้องเช็คก่อนว่าชุดไฟชิ้นไหนที่เสียบ้าง นะครับถ้าชุดไฟชิ้นไหนเสียก็แค่เปลี่ยนถ้าชิ้นไม่เสียผมก็จะต้องย้ายเอา เครื่องในออกมาเพื่อไปใส่ลำใหม่นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมขอรื้อก่อนนะครับผม แล้วก็ไล่เช็คกันนะครับว่าอะไรพังบ้าง ครับผม นี่ครับทำการเอาชุดไฟ ออกมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็เช็คชุดไฟนะครับผม ก็มีแค่มอเตอร์เท่านั้นนะครับผมที่ต้องเบิกใหม่ นะครับผม แล้วก็ servo rudder 1ตัวนะครับ เท่านั้นนอกนั้นใช้ได้หมดนะครับผม ตอนแรกตัวกล่องเหมือนมันจะไม่ติดแต่ผมก็เช็คดูนะครับมันแค่สายหลุด นะครับผมก็เลยไม่ต้องทำการเปลี่ยน นะครับ ตัวกล่อง gyro นะครับเพราะว่าถ้ากล่อง gyro นี่มันราคาแพงฮะ เนี่ยครับตัวกล่อง gyro ตอนแรกไฟมันไม่เข้าผมนึกว่ามันพัง ก็เช็คดูดีๆก็โอเคครับสายมันหลุดนะครับ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผม โอเคครับทีนี้ตัวลำนะครับ เดี๋ยวทำการประกอบติดตั้งลงชุดไฟแล้วก็ทดสอบการทำงานนะครับผมก็น่าจะเสร็จสิ้นแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเสร็จแล้วลอง มาชมกันนะครับ ครับผมนี่มอเตอร์ลูกเก่านะครับที่ ผมว่ามันไม่น่ามาใช้แล้วนะครับเพราะว่าตอนเร่งมีอาการกระตุกกระตุกนะครับผมแล้วก็เวลาหมุนมีเสียงนะฮะ นะครับผม น่าจะไม่ดีแล้วอันนี้เป็น มอเตอร์ลูกใหม่นะครับ แล้วก็ทำการกลับแกนนะครับผมต่อเอากิ๊บล็อกออกแล้วก็ ต่อแกนกลับให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับผมเพราะว่าตัวลำตัวนี้ต้องติดตั้งแบบอย่างนี้นะครับไม่ได้ติดตั้งแบบใส่แท่นกากบาท โอเคครับผม เดี๋ยวเริ่มทำการ ใส่อุปกรณ์ต่างๆครับเดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูกันอีกทีครับ ครับผมอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทำการ ถอดย้ายชุดไฟนะครับย้ายเครื่องในทั้งหมดมาใส่ลำใหม่นะครับผม โอเคครับก็ เช็คการทำงานกันนะครับ กล่องไจโรเนี่ยตอนแรกผมนึกว่ามันพังนะครับ แต่ไม่พังนะครับผม แค่ สายที่เป็นไฟเลี้ยงเข้ามาที่กล่องมันหลวมนิดหน่อยนะครับ ผมก็เลยทำการปรับแก้ไขนะครับ ตอนนี้ทำการรับดาวเทียมได้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับเช็ค การทำงานของแต่ละ channel นะครับ Up down aileron rudder แล้วก็คันเร่งนะครับ
Vario on 13, 12, 11, 10, 9, 8,
โอเคครับผม
engine off.
ประมาณนี้แล้วก็ตัวลำนะครับ ผมปรับแก้ทิศทางการกัน เนื่องจากเปลี่ยนลำนะครับ เวลาเราลงอุปกรณ์เนี่ยมันจะมีบาง channel ที่มันกลับข้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราบินเลยเนี่ย มันก็จะตกนะครับผมเพราะว่าไจโรทำงานของมันปกติ แต่ทิศทางในการกันผิดปกตินะครับ อันนี้นะครับ ขวาซ้าย up down นะครับ ถูกต้องหน้ากดลงหางกระดกนะครับ โยกหาง นะครับ โยกหางไปทางซ้ายกันขวาทางขวากันซ้าย นี่ครับ เรียบร้อยครับผม ส่งงานครับ โอเคครับสวัสดีครับ มาเล่น RC ครับทุกท่าน